ผู้คนทั่วโลกคิดจะท่องเที่ยวต้องคิดถึงเมืองพัทยา เราจะสร้างการตลาดเชิงรุกโรดโชว์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในลำดับแรกเราจะเชิญชวนภาครัฐและภาคเอกชน จัดการฝึกอบรมในพื้นที่เมืองพัทยาของเราเพื่อดึงดูดผู้คน ขณะเดียวกัน เมืองพัทยาของเราก็มีสิ่งดีๆมากมายนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาท่องเที่ยว ผมก็จะประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในเมืองพัทยาของเรา ในการที่จะร่วมกันคิด แล้วก็ผลักดันกิจกรรมต่างๆ ในส่วนที่ 2 จะส่งเสริมผู้ประกอบการเมืองพัทยาให้จัดเทศกาลทุกเดือน และผลักดันให้อยู่ในปฏิทินโลก เราก็จะจัดโรดโชว์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อทำให้ผู้คนเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองพัทยาของเรามากขึ้น ในประเด็นที่ 3 เมืองพัทยาต้องเป็นศูนย์การประชุมระดับโลก เมืองพัทยาของเรานั้นมีสถานที่ซึ่งเหมาะสมแน่นอนว่าก็จะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาในเมืองพัทยาของเราเพิ่มมากขึ้น เป็นการนำเม็ดเงินเข้ามาในเมืองพัทยาของเราเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่ง นี่คือการสร้างเมืองในบริบทที่ 1